ตอนนี้นะครับขบวน ด่วนที่ แปดสิบสาม นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางตรังนะครับกำลังจะเคลื่อนตัวออกจาก สถานีบ้านโป่งนะครับ มาแล้วนะครับ เดินเครื่องออกมาแล้วนะครับ ด่วนที่ แปดสิบสาม กรุงเทพตรังนะครับ ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ สี่หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ผ่านเครื่องกั้นทางด้านใต้นะครับ ของสถานีบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ด่วนที่ แปดสิบสาม นะครับ